สวัสดีครับ พบกับรถมือ 2 ของ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคันนี้ครับ Toyota Revo 2.4 J Plus นะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจ Toyota อยู่นะครับ เป็นรถกระบะต้องไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ก็คือราคานะครับ ผมขายอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็อาจจะโทรเข้ามาแล้วก็inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูตัวรถกันเลยนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ควรพลาด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โย่แล้วผมจะมาพาดูคันนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 2.4 J Plus เนี่ย มันก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยเรื่องสเปครถผมอาจจะไม่พูดเยอะ เรามาดูความเด่นของตัวรถนะครับว่าทำไมไม่ควรพลาด เพราะรถตัวนี้มันเป็นรถที่เดิมมากนะครับ ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุหรือการเฉี่ยวชนอะไรที่มันแบบรุนแรงหรือหนักนะครับ อย่างดู body นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น body เดิมทั้งหมดจะไม่มีการเรื่องของการแกะหรือทำสีทั้งหมดนะครับ เพราะว่าของเราก็จะมีการตรวจ 210 รายการของตัวรถให้อยู่แล้วนะครับลองแพนกล้องเข้ามาดูของตัวรถได้เลยนะครับ ตัว body ก็จะเดิมมากนะครับ ยางนะครับ เราตรวจเช็คสภาพแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2019 นะครับ แต่ว่าตัวสภาพยางเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถที่ซื้อรถไปเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวประตูนะครับ ก็จะเป็นชุดโครเมียมตัวนี้สามารถเปิดออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น smart cab สามารถเปิดแบบกว้างแบบสามารถเข้าออกได้ง่ายนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของรุ่น smart cab นะครับ ภายในก็จะดูสะอาดเดี๋ยวผมจะพาดูข้างในอีกทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาดูรอบๆกันก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ไปแล้ว มาดูรอบคันเลยตัวกระบะท้ายนะครับ body นี่ก็คือแบบเหมือนกับว่าเดิมมากลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมาทุบนะครับ ก็เอามาลองเข้ามาดูของจริงได้นะครับ ชอบมาเคาะเคาะดูโอเคนะครับ ดูช่วงท้ายนะครับ ผมก็จะแนะนำดูตัวนี้ดู body รถตัวนี้ก็จะเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีอะไรเลย ลูกค้าที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูตัวจริงก่อนนะครับ ถ้าจะซื้อไปใช้งานขนของใช้ที่บ้านนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มกับราคาที่ 420,000 บาทนะครับสำหรับเป็น Revo 2.4J ปี 2016 นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มจริงๆคันนี้ ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองทักเข้ามาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงห้องเครื่องกันก่อน พาไปดูห้องเครื่องครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะพาดูตรงหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2004 นะครับ วิธีเปิดฝากระโปรงนะครับ ง่ายนะครับ ของโตโยต้าจะดูที่โลโก้นะครับ แล้วก็หย่นิ้วเข้าไปนะครับ เปิดได้เลย สำหรับลูกค้าที่ตัวเล็กๆนิดนึงนะครับแล้วก็เอียงด้านข้างนะครับแบบผมนี่ได้เลยโอเค นี่เราเอียงด้านข้างครับถ้าด้านนี้มันจะสูงนิดนึง ดูสภาพของห้องเครื่องนะครับก็บอกเลยว่าใหม่นะครับใหม่มากนะครับ ดูพวกรอยต่างๆนะครับพวกนี้เราไม่ได้ถอดเลยนะครับคันนี้ก็คือบอกว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นพวกรอยน็อตนะครับที่จากโรงงานนะครับที่คิดว่าเป็นรอย mark นะครับรอยสี mark พวกนี้มันก็จะเป็นรอยเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าที่อาจจะไม่เชื่อใจนะครับลองเข้ามาดูกันได้แบตเตอรี่นะครับเราก็มีการตรวจเช็คนะครับจาก MMS Boss นะครับตัวเนี้ยเราก็จะมีแปะสติกเกอร์ไว้เลยนะครับว่ามีการตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าออกรถไปเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนะครับก็คือเอาไปใช้งานได้แต่ว่าก็มีใช้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ได้ถึง 5-6 ปีมันก็เกินระยะการทำงานของแบตเตอรี่ไปนะครับโอเคเดี๋ยวลูกค้าที่สนใจนะครับก็อาจจะอยากดูภายในรถแล้วความเงางามของในรถเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถนะครับทุกคนก็ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทพร้อมเขาเรียกว่าเป็นjackknife key นะครับก็คือกุญแจเป็นกุญแจพับนะครับกุญแจสามารถพับได้นะครับออกมาเนี่ยครับก็จะมีล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับบอกเลยว่าเป็นรีโมทนะครับสำหรับตัว 2.4 J Plus นะครับ โอเค เข้าไปดูภายในนะครับดูจากร่องคอนโซลด้านข้างนะครับการใช้งานรถที่น้อยนะครับก็คือจะมีสภาพรถที่ดีนะครับก็เป็นการที่ดูแลรักษาดีนะครับ ตัวนี้นะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับ พวงมาลัยยูรีเทนนะครับ โอเค นะครับดูเบาะนะครับปีกไม่ล้มไม่อะไรนะครับบอกเลยว่าสวยงามๆตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเคแต่โตโยต้าเขาก็ออกแบบมาในเรื่องของเน้นเรื่องของความประหยัดนะครับ ก็จะมีในโหมดเรื่องของโหมด Eco Power Mode นะครับก็จะเพิ่มสเปคตรงนี้เข้ามาทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ประหยัดขึ้นแล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับแบบหารถกระบะใช้อยู่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปสรุปเรื่องของราคาและไฟแนนซ์และปีรถอีกทีนึงครับผม ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็แนะนำตัวรถทั้งหมดแล้วนะครับดูรอบคันอะไรเรียบร้อยทั้งหมดแล้วทีเนี้ยผมก็จะมาสรุปแล้วว่าราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 420,000 บาท Toyota Revo 2.4 J Plus นะครับตัวนี้นะครับราคา 420,000 บาทนะครับเป็นปี 2016 นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับผมบอกเลยว่ายอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับราคา 420,000 นะครับสำหรับรถกระบะนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับลูกค้านะครับเพียงลูกค้าที่ทักเข้ามานะครับหรือสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ต้องเป็นช่วงสุดท้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ไปด้วยนะครับเพราะว่าในช่องของรถมือสองของมาสเตอร์ก็จะมีลงไว้อยู่นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อู๋ด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ